โอ้ มาดูกันเลยครับเพื่อนๆ เป็นไงครับวันนี้ประสบความสำเร็จครับ โอ้โห กุ้งแล้วก็ปลาทั้งนั้นเลยครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องน้าต่อเที่ยวเลี้ยวกินนะครับผม วันนี้น้าต่อจะทำ อี พี สอง ในการมาตามล่าหากุ้งฝอยหรือว่ากุ้งเต้นนะครับผม เอากุ้งฝอยไปทำกุ้งเต้นนะครับ วันก่อนเอากระป๋องมาดัก แต่วันนี้มีอุปกรณ์แบบ แบบครบสูตรนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ให้ดูบรรยากาศข้างหลังก่อนนะครับผม ครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะครับ นี่คืออุปกรณ์ดักที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ต่อหามาได้นะครับผม เดี๋ยวรอดูผลงานพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม มาดูกันครับผมนะครับมา